สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธี Fix ไอ พี Forward Port ให้กับกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ เพื่อนำมาใช้ในการ add บัญชี add กล้องเข้าไปในบัญชี เพื่อใช้งาน Hik-Connect นะครับ วิธีการก็คือผมใช้การตั้งค่าของเน็ตผู้ให้บริการ สาม บี บี นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปในเราเตอร์ สาม บี บี โดยการเข้าไปในเราเตอร์เนี่ย วิธีการคืออพิมพ์ที่เบราว์เซอร์เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ พิมพ์ ไอ พี ของ สาม บี บี นะครับ นี่เป็น ไอ พี หลัก หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เมื่อเข้าไปในเบราว์เซอร์ตัวนี้แล้ว มันจะเข้าไปได้ที่ที่หน้าล็อกอินของ สาม บี บี นะครับ ทีนี้การที่เราจะล็อกอินเนี่ย password อยู่ตรงไหนนะครับ password จะอยู่ด้านหลังของเราเตอร์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ password นะครับ ด้านหลังเราเตอร์จะมี username admin password ที่เป็น หก ดี อี แปด นะครับ อันนี้เราต้องนำไปล็อกอินเข้า แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย วิธีการ Fix ไอ พี เนี่ยจะเป็นวิธีการอของแต่ละระบบนะครับ อย่าง สาม บี บี เนี่ยวิธีการทำ DDNS เพื่อ forward port หรือ Fix ไอ พี เนี่ยผู้ผู้ให้บริการ สาม บี บี เขาจะเปิดให้บริการอยู่นะครับ โดยที่ใช้แอปของ สาม บี บี เข้าไปเปิดบริการก่อนนะครับนี้ สาม บี บี เขาจะให้บริการ DDNS อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องไปสมัครเพื่อเปิดใช้บริการนะครับนะครับ อย่างอันนี้ผมเปิดใช้บริการไว้แล้วนะครับ ชื่อโดเมน มันก็จะมีอยู่ด้านบนนะครับ สามารถเปิดได้จำนวน สิบ พอร์ต พอร์ตหลักๆที่ต้องใช้งานก็คือตามนี้นะครับ พอร์ต external พอร์ต internal เลขห้าตัวคือพอร์ต external เข้ามานะครับ เลขในกรอบสี่เหลี่ยมก็คือพอร์ต internal ที่เราต้องกำหนดนะครับ เปิดบริการแล้วก็กำหนดพอร์ตว่าเราจะเปิดใช้พอร์ตไหนบ้างก็มีหลักๆสี่พอร์ตนะครับ
ประชาราชบางเขน
ก็คือพอร์ต แปดสิบ แล้วก็ สี่สี่สาม ห้าห้าสี่ แล้วก็ แปดพัน นะครับ
บางเขนเปลี่ยน
กำหนดพอร์ต
สองเหตุนะพี่เหตุเก้าหนึ่งศูนย์พหลโยธินหกสิบหนึ่ง
แต่ละพอร์ต ภายนอกเป็นพอร์ตไหน ภายในพอร์ตไหน
บางเขนหนึ่งสองสี่ห้าตรวจสอบแล้วไม่วสิบห้าวสิบสามผู้แจ้งไม่รับสาย
ก็เปิด เปิดและบันทึก นะครับ
เหตุที่สองกรณีสี่เจ็ดสองมราชภัฏพระนคร
จากนั้น
บางเขนประชาสัมพันธ์ผู้แจ้งแจ้งความสอนอ
นำค่าเหล่านี้ ไปบันทึกไว้ในเราเตอร์นะครับ เพื่อให้เราเตอร์ forward port ดำเนินการ forward port ให้เรา
ตามเก้าหนึ่งศูนย์พุทธิสนบางเขนโพนหกสิบหนึ่งบางเขนหนึ่งสองสี่ห้าวันที่ตรวจสอบไม่วสิบห้าวสิบสามไม่มีผู้รับ
นะครับ โดยวิธีการกำหนด กำหนดพอร์ตที่เราเตอร์ก็ มีวิธีการดังนี้นะครับ
และเหตุสี่เจ็ดสองหน้ามอ
ก็คือ
ราชภัฏพระนคร
วิธีการเมื่อกี้เข้าไปที่เราเตอร์
ประชาสัมพันธ์แล้วแนะนำแจ้งความสน
แล้วก็ พิมพ์
สิบห้าสามสาม
หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เมื่อมาหน้านี้ เดี๋ยวลืมรหัส หก ดี อี แปด ใช่ไหม หก ดี อี แปด นะครับ อ่า โอเค username admin password หก D E แปด แปด C Y N Z ล็อกอินเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า ไอ พี ที่ กล้อง ซี ซี ที วี ของเราอ่ะใช้ เลข ไอ พี ไหน ในขณะนี้นะครับ วิธีการคลิกมาตรงนี้ครับ User Device Information แล้วเราก็มาดูนะครับว่า กล้องของเรา ไอ พี address อะไร ซึ่ง ไอ พี address พวกนี้ บางทีที่เรา เปิดปิดเราเตอร์หรือเปิดปิดตัวกล้องใหม่นะครับ มันจะมีการเปลี่ยน ไอ พี ตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องมา fix ไอ พี กำหนด ดี ดี เอ็น เอส เป็น ไอ พี เสมือนนะครับ โดยการกำหนด ไอ พี address เดี๋ยวผมหากล้อง กล้อง กล้องของเราเป็นตัวนี้นะครับ แลน สาม ที่ ไอ พี address เป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด แปด แปด นะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่ากล้องเราเป็น ไอ พี นี้ ต่อไปให้มันเลือก forward rule นะครับ forward rule แล้วก็ port mapping configuration อันนี้ผมได้กำหนดไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกำหนดให้ดูใหม่นะครับ วิธีการกำหนด port forward นะครับก่อนโดยใช้ DDNS อ่าก่อนอื่นก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ เอช ที ที พี ก็ได้ อันนี้ เอช ที ที พี ห้า แล้วกันนะครับ internal host ก็คือเลข ไอ พี ของกล้อง ของเราตัวเมื่อกี้เรา หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด แปด แปด นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ คลิกต่อไปคลิก add เลือก ที ซี พี ไอ พี เปลี่ยนเป็น ที ซี พี ยู ดี พี นะครับ ส่วน external port external port ก็คือเลขห้าตัวเมื่อสักครู่นะครับ เลขห้าตัว ห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ อ่า แปดศูนย์คือห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็มาพิมพ์ใส่ตรงนี้นะครับ ห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ พอร์ตภายในเป็นพอร์ต แปดศูนย์ แปดศูนย์ นะครับ ก็ apply ผมน่าจะกำหนดไปแล้วนะครับ ห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ผมน่าจะกำหนดไปแล้วนะครับ อ่าใช่ใช่ผมกำหนดไปแล้ว ก็คือ ก็แบบเมื่อกี้นะครับ แต่กล้องตัวนี้เราเปลี่ยนนะ ตรงนี้เราต้องมาเปลี่ยน เป็นแปด แปด แปด แล้วก็คลิก apply อ่า โอเคครับ ก็ทำแบบลักษณะเมื่อกี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นพอร์ตขึ้นมาพอร์ตหนึ่ง พอร์ตนี้ แล้วก็พอร์ต แปดพัน นะครับ ที่ใช้อยู่บ่อยๆ พอร์ต แปดพัน ก็เป็น ห้าหกเจ็ดหนึ่งสาม เรามาปิดตรงนี้เป็น แปดแปด ก็กำหนดทั้งสี่พอร์ตนะครับ external internal เพราะว่าพอร์ตพวกนี้จะต้องนำมาใช้ในการ add นะครับ จากนั้น อันนี้ก็เป็นการบันทึกไว้ที่เราเตอร์นะครับผมได้ใช้แค่ สองพอร์ตก่อนนะครับ จากนั้นนำ DDNS คือ ชื่อโดเมนนะครับ อย่างอันนี้ผมตั้งไว้ Arthur Center หนึ่งเก้าหนึ่ง ดอท สาม บี บี ดี เอ็น เอส ดอท คอม นะครับ ก็นำตรงนี้ไปใส่ ในช่อง ไอ พี ได้เลยนะครับ โดยการเข้าไปที่ แอป Hik-Connect นะครับ จะเห็นได้ว่า เวลาเราเช็คอุปกรณ์ออนไลน์นะครับ อันนี้ก็สามารถดู ไอ พี ได้ว่าอยู่ตรงไหน ก็ เข้าไปดูได้มีการออนไลน์อยู่ กล้องตัวนี้ได้ออนไลน์ไว้อยู่นะครับ โดยใช้เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปดแปด แต่ เราจะใช้วิธีการ DDNS forward port นะครับ ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ต้องคลิก เลือก การเพิ่มด้วยตัวเอง มาตรงนี้แล้วก็เลือก ไอ พี domain นะครับ เขามี ให้กำหนดพอร์ต แปดพัน นะครับ พอร์ต แปดพัน ของเราเมื่อกี้คือเลข ห้าหกเจ็ดหนึ่งสาม Address ก็คือ ชื่อโดเมนเมื่อสักครู่นะครับ เราก็นำมาใส่เลย ชื่อนี้ เป็นกล้อง อันนี้เป็นชื่อกล้องนะครับ ส่วนการ ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านก็ ที่ผมแนะนำไปในการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เราได้เปลี่ยนรหัสตั้งค่ารหัสไว้แล้วเป็น Arthur สองศูนย์หกสาม นะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้ก็เป็น ชื่อเดิมคือ admin ตรงนี้ใส่ Arthur สองศูนย์หกสาม บันทึกนะครับ
ราชกันยาว
ก็ ถ้าขึ้นมาว่า ไม่ได้ขึ้นอะไรผิดปกติไง เราอย่างเงี้ยขึ้นมาแบบนี้ก็คือเข้าดูได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ละเริ่มคลิกดูภาพเริ่มดูภาพ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเป็น
อย่างนี้ออนไลน์ได้แล้วนะครับ เราสามารถ ใช้งานกล้องได้แล้ว
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ของเอเจนใหม่
นะครับ Arthur Arthur หนึ่ง ก็จะขึ้นมาในหน้า ในหน้าแอป Hikvision Hikconnect ได้นะครับ ใช้งานได้ และ DDNS ที่เป็น Domain Name อย่างเงี้ยนะครับ ผมสามารถ เอาไปใช้ ทำ แผนที่ ซี ซี ที วี on map ได้นะครับ ที่ ผมเคยทำคลิปให้ดู แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำ ในลำดับต่อๆไปในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วิธีการทำ DDNS ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะ add กล้อง ซี ซี ที วี แล้วก็ จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะครับ คลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ